พัฒนาให้ สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้เรามาอัปเดตนะครับ ราคาต้นไม้ที่ตลาดนัดเซฟวันนะครับ ตลาดนัดกลางคืนที่ใหญ่ที่สุด ของภาคอีสานนะครับ อยู่ที่โคราชนะวันนี้เราก็จะมาดูไม้ของสวน TK สวนไม้ด่างกันนะครับ ก็จะมีไม้นะครับเขาก็จะมีนี่นะครับ พัดโบกทองกระถางละ100 บาท แล้วก็จะมีจันดำนะครับท่านผู้ชมจันดำนะจันดำ2กระถางนี้นะครับ อยู่ที่กระถางละ350 บาทนะ แล้วก็จะมีเป็นจันขาวนะครับ2กระถางกระถางละ250 บาทเนี่ย ไซส์ใหญ่แบบนี้เลยนี่นะนี่นะ แล้วก็จะมีเป็นเสน่ห์จันนาคนะครับ จันนาคเป็น250 บาทเหมือนกันนะครับ เนี่ย ฟอร์มแบบสวยๆแบบนี้เลย แล้วก็จะมีสยามมอนนะครับ สยามมอนสเตล่าเนาะ เป็นไม้ มีข้อมันพร้อมปีนเสาแล้วนะ สามารถไปตัดยอดหรือทำต่อได้เลยในราคาเท่าไหร่เนี่ย180 บาท โอ้โห ราคาดีมากท่านผู้ชม นี่เลย แล้วก็มีกุมารดำนะครับ กุมารดำเรียกทรัพย์ นี่นะ ฟอร์มใหญ่ๆกอโตๆแบบนี้เลยในกระถางน่าจะประมาณ12 นิ้วหรือ10 นิ้วนี่แหละผมไม่แน่ใจอยู่ที่เท่าไหร่เนี่ย290 บาท โอ้โห สีดำมากเลยเนี่ย สีดำสวยมากท่านผู้ชม แล้วก็ตัวนี้นะครับที่ผมมองของเขามานานแล้ว นี่นะครับ มันจะมีตำหนิเห็นว่าโดนหนอนกินแล้วก็ใช้กรรไกรเนาะมาตัดแต่งเขา เลยใบจะมีตำหนินิดนึงอยู่ที่กระถางละ 1,500 บาท แต่คุณองอาจบอกว่าสำหรับคลิปนี้นี่สามารถลดได้นะครับ 1,200 บาทแต่จะมีค่าส่งต่างหากเนาะ แล้วก็จะเป็นพาราไซโซนะครับสำหรับเนี่ยเดี๋ยวผมจะแพลนนี้ดูคร่าวๆเนาะว่า มันมีต้นอะไรมั่งเนาะแล้วก็ใครสนใจต้นไหนเนี่ยสามารถ แคปหน้าจอนะครับ แล้วก็ add ไลน์มาหาคุณองอาจได้เลย ตามเบอร์โทรที่ผมขึ้นไว้ให้เนาะ นี่นะครับ กับต้นนี้เลยเนี่ยโชค9ชั้นต้นนี้ผมบอกเลยว่าทีเด็ดมาก ไม้อนาคตหลักหมื่นหลักแสนต้องมานะต้นนี้ ชมพูแต่น้อยเลย แล้วเขาเปิดอยู่ที่กระถางละ500 บาท แล้วก็จะมีเป็นโชค9ชั้นแบบ เป็นไม้ลุ้น อยู่ที่กระถางละ100 บาทท่านผู้ชมแต่ถ้าผมแนะนำนะผมบอกเลยผมจะแนะนำกระถางนี้เพราะว่าน้องด่างแล้ว ก็จะมี หลากหลายนะครับหลายไซส์ เนาะสำหรับนี่นะผมจะค่อยๆแพนให้ท่านผู้ชมดูแล้วกันแล้วก็ เกิดท่านผู้ชมชอบต้นไหนหรือชอบต้นอะไรก็สามารถติดต่อคุณองอาจได้เลยตามเบอร์โทร นี่นะก็มีช้างเหลืองนะครับลายดีๆแบบนี้เลยไม้หน่อฟอร์มสวยลายดีอยู่ที่300 บาท แล้วก็จะมีเป็นบอลพวกบอนสีนะครับโจะแล้วก็เงินไหลมาด่างเหลืองเนาะ นี่นะเดี๋ยวผมแพลนให้คร่าวๆนะครับ แล้วก็ ท่านผู้ชมก็ ชอบต้นไหนนะครับก็สามารถแคปหน้าจอแล้วก็โทรมาพูดคุยกับคุณองอาจได้เลย แล้วก็จะมีนี่ทีเด็ดนะครับมันคือวัสดุปลูกที่แบบ คือดีมากครับเป็นใบก้ามปูหมักล้วนหมักธรรมชาติหมักแบบ จนมันผุมันพังมันย่อยสลายหมดแล้ว พร้อมมาใช้เลย นี่นะ กระถุงนึงนี่เห็นว่าอยู่ประมาณ4 กิโลครับเฉลี่ยเพราะว่าเขาก็ว่าเขาตักแล้วเขาไม่ได้ชั่งกันเนาะอยู่ที่ถังละ80 บาท ถุงละ80 บาทนะครับท่านผู้ชม นี่นะ นี่นะสำหรับใครที่สนใจก็ติดต่อกับคุณองอาจได้เนาะ สำหรับร้านTK สวนไม้ด่างก็จะมีไม้อยู่ประมาณนี้พอดีเจ้าของร้านลูกค้าเข้าครับก็เลยไม่ได้ ให้มาออกจอด้วยนะครับท่านผู้ชม นี่นะนี่นะเดี๋ยวผมจะแพนให้ดูนะ ครับใครที่สนใจสามารถโทรเข้าไปได้เลยนะครับสวัสดีครับ